ชิงที่สามทั่วไปครับ ล่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูทองครับ ล่องน้ำน้ำเงินแม่โขงเอกนาวาครับ เข้าเทียบเชิญแล้ว ออกมาแล้วครับ
ไม่ดีขึ้นจัดเลย
เจ้าแม่ประดู่ทองชนะครับ เหลือเรืออีกสองเที่ยว